หน่วยการคมนาคม เรื่องความหมายของการคมนาคม ครูผู้สอน นางสาวสุมาลี เจ๊วัง หรือครู kuakreema สอนสายชั้นระดับอนุบาล สอง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอันวารุลอิสลามระดับชั้นอนุบาล สอง เช่นเคยนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมเอ่ย คิดถึงคุณครูกันไหมคะ ส่วนคุณครูนะคะ คิดถึงเด็กมากเลยค่ะ และตอนนี้คุณครู kuakreema จะเดินทางไปโรงเรียนค่ะ อุ๊ย เสียงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆได้ยินไหมคะ เสียงอะไรเอ่ย อ๋อ เสียงรถยนต์ที่แล่นอยู่บนท้องถนนนั่นเองค่ะ อุ๊ย แล้วนั่นเสียงอะไรคะเด็กๆ อ๋อ เสียงรถไฟกำลังวิ่งอยู่บนรางรถไฟนั่นเองค่ะ อุ๊ย เด็กๆ เสียงอะไรคะนั่นน่ะ เสียงดังมากเลยค่ะ อ๋อ เสียงเรือที่กำลังแล่นอยู่บนแม่น้ำนั่นเองค่ะ อุ๊ย เสียงอะไรอีกแล้วคะเด็กๆ แต่เอ๊ะ เด็กๆช่วยมองหาหน่อยค่ะ ว่านั่นเสียงอะไรคะ โอ้ นั่นไง เจอแล้ว เสียงของเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ยานพาหนะต่างๆเหล่านี้จะกำลังพาผู้คนเดินทางไปไหนกันนะคะเด็กๆ บนถนนก็มีรถยนต์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในน้ำก็มีเรือแล่นอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ และบนท้องฟ้าก็ยังมีเครื่องบิน อ้อ แล้วก็ยังมีบอลลูนด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเขาจะเดินทางไปไหนกันนะ เด็กๆทราบไหมเอ่ย
นั่นคือเสียงของรถไฟ เดินทางขนส่งช่างเร็วไว มีรถไฟลอยฟ้าและใต้ดิน นั่นคือเสียงรถมอเตอร์ไซค์บนถนนมีรถมากมาย สวมหมวกกันน็อกป้องกันตัวเอง นั่นเสียงแตรของเรือลำใหญ่ พวกเราต่างสุขใจ ท่องเที่ยวไปบนท้องทะเล นั่นคือเสียงของเครื่องบิน ได้ยินกันจนชิน บนเครื่องบินนั้นมีกัปตัน
เพลงก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆเห็นอะไรในเพลงบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเห็นรถยนต์ เรือ แล้วก็เครื่องบินนั่นเองค่ะ การคมนาคมนะคะเด็กๆ ซึ่งตรงกับหน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ของเราเลยนะคะ ซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่าการคมนาคมนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าการคมนาคมนั้นคืออะไรคะ การคมนาคม หมายถึง การเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะเพื่อติดต่อสื่อสาร หรือขนส่งสินค้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น การที่เด็กๆเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หรือจากการที่คุณแม่เดินทางจากบ้านไปตลาดค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการคมนาคมนะคะเด็กๆ จะต้องอาศัยยานพาหนะในการเดินทางนั่นเอง อ้อ แล้วยานพาหนะนะคะเด็กๆ ทราบไหมเอ่ยว่าคืออะไร ยานพาหนะนั่นก็คือ วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เป็นเครื่องที่สามารถขับขี่ หรือเครื่องนำไปที่ต่างๆ สามารถเคลื่อนย้าย หรือลำเลียงคน สัตว์ สิ่งของ และยังขนส่งสินค้าต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น รถจักรยาน รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก เรือ รถไฟ แล้วก็เครื่องบินนั่นเองค่ะ เด็กๆ ก็ได้ทราบถึงความหมายของการคมนาคมกันไปแล้วนะคะ ซึ่งการคมนาคมจะต้องอาศัยยานพาหนะในการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เพื่อความสะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลาด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้หมดเวลาของ kuakreema แล้วนะคะ ควักขอตัวก่อนจะเดินทางไปโรงเรียนแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้ kuakreema จะใช้รถไฟ เป็นพาหนะในการเดินทางนะคะเด็กๆ อ้อ ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเด็กๆ คอยติดตามต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ